Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน ก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผ่านไป ด้วยความสนุกตื่นเต้นนะสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ ถ้าว่าเราเริ่มมาตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมฮะ วันศุกร์หนึ่งคู่คู่เปิดสนามนะครับ เยอรมันกับสกอตแลนด์นะ แล้วก็ไล่ต่อมาเลยวันเสาร์สามคู่ วันอาทิตย์อีกสามคู่นะครับ ก็เป็นเจ็ดแล้ว แล้วก็วันจันทร์เมื่อวานนี้อีกสามคู่นะครับ ก็เป็นสิบ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเหลือสองคู่สุดท้ายของ นัดแรกนะครับของทั้ง ยี่สิบสี่ ชาตินะครับ ก็เท่ากับว่า เราได้เห็นผลงานกันไปแล้ว ยี่สิบ ทีมนะครับ จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีม ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยคู่ดึกนะครับ ฝรั่งเศสกับออสเตรียเป็นคู่ที่สนุกนะนะครับเอ่อ ฝรั่งเศสชนะแค่ประตูเดียว เห็นสกอร์มา หนึ่งศูนย์ เนี่ย เชื่อว่าแฟนบอลฝรั่งเศสก็คงจะผิดหวังนะ เพราะว่าโอ้โหชนะน้อยจังนะครับเอ่อหรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้ดูเกมเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า มันน่าจะไม่สนุกอะไรเงี้ย แต่ว่าคู่นี้สนุกนะครับ ใครที่ได้ดูเนี่ยก็เชื่อว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกแล้วก็ชื่นชมไปกับทั้งสองทีม โดยเฉพาะฝั่งออสเตรียที่เตรียมตัวมาดีจริงๆนะครับ ขณะที่ คู่อื่นนะครับที่เตะกันตั้งแต่สองทุ่ม โรมาเนียคือทีมที่ผมมองว่า สร้างผลงานที่ เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับ ประหลาดใจพวกเราที่สุด เอ่อมีอะไรมานำเสนอแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่าโรมาเนียก็เป็นทีมที่เราอาจจะไม่ได้คาดหวังนักนะครับเป็นว่าเกมที่เขาเจอยูเครนเนี่ยตามหน้าเสือเนี่ยเป็นรอง แต่ว่าเล่นไปเล่นมาต้องบอกว่าโรมาเนียเล่นเหมือนทีมใหญ่นะครับ เล่นบีบ pressing แบบไม่กลัว บีบแดนบนเลย แล้วก็การเคลื่อนที่กระฉับกระเฉงมาก เป็นทีมที่น่าเชียร์ผมคิดว่าความรู้สึกที่มีต่อโรมาเนียเนี่ยนะครับเออผมรู้สึกคล้ายๆกับ เออรัสเซียในปี สองพันแปด นะครับ ที่กูสซิดดิ้งทำทีม แล้วเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศ มันดูมีความน่าตื่นตาตื่นใจแล้วน่าเชียร์ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนได้เห็นฟอร์มของโรมาเนีย เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาเตะสองทุ่มนะครับ น่าจะมีความประทับใจแล้วก็จะจับตาดูนัดต่อไปของโรมาเนียเลยนะ ก็โรมาเนียเนี่ยชนะยูเครน สามศูนย์ ไอชนะเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกแบบโอ้โหชนะกันได้ยังไงเนี่ยมันไม่ใช่พลิกล็อกขนาดนั้นนะครับบอลระดับนี้มันมันแพ้ชนะกันได้นะครับเอ่อโรมาเนียกับยูเครนเนี่ยระดับมันไม่ถึงกับห่างกันขี่กัน แต่ สกอร์ที่ออกมา สามศูนย์ เนี่ยมันมันมันน่าประหลาดใจนะครับเอ่อทีนี้ ด้วยสถิติการครอบครองบอลอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นของยูเครนนะก็แน่นอนว่ายูเครนก็พยายาม ครองบอลแล้วก็บุก เพื่อเอาประตูให้ได้เพียงแต่ว่าจังหวะตัดบอลจังหวะอ่านอ่านเกมอ่าน อ่าอ่านทางบอลนะครับชิงแย่งบอลเนี่ยโรมาเนียทำได้ดีแล้วบอลมันไปเร็ว ปุ๊บปุ๊บถึงหน้าประตูปุ๊บปุ๊บถึงหน้าประตูนะครับ โอกาสยิงเก้าครั้งตรงกรอบห้าแล้วเทียบกับยูเครนโอกาสยิงสิบสามครั้งตรงกรอบสองมันก็เห็นประสิทธิภาพที่แตกต่างกันชัดเจนแล้วยิงแต่ละลูกเนี่ยเด็ดขาด คือฟุตบอลแบบเนี้ย มีลูกยิงไกลที่เฉียบขาดเฉียบคมเนี่ยมันช่วยได้นะครับคือ คือมันก็ มันมันก็เป็นอาวุธที่เพิ่มขึ้นนะนะแล้วการยิงไกลมันไม่ใช่ โอกาสจะเป็นประตู เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับการยิงไกลในโอกาสเป็นประตูมันน้อยแต่ว่าถ้าคุณยิงได้ดีคุณกดดันคู่ต่อสู้ได้นะก็เดี๋ยวเกม นัดต่อไปของโรมาเนียเนี่ยก็จะเจอกับเบลเยียมนะครับในวันที่ยี่สิบสองนะวันวันเสาร์นะครับ ขณะที่ ยูเครนนะยูเครนก็ต้องเจอสโลวาเกียก็เป็นเกมสำคัญนะครับทีนี้อ่ะเรื่องของโรมาเนียก็ก็ผ่านไปก็รอดูนัดต่อไปของเขาว่า จะมีอะไรมานำเสนอเราอีกโอ้โหทีม ผีดิบนะ ฉายาผีดิบนี่อาจจะ บ้านเขาถ้าเราไปบอกว่า คุณบ้านคุณเอ้ยทีมคุณนี่ฉายาที่บ้านเราเราเรียกผีดิบนะโอ้โหเขาอาจจะไม่ปลื้มก็ได้นะนะฮะอ่ะก็ น่าจับตามองนะทีมของทางยอร์ดาเนสคูนี้ทีนี้คู่ถัดมานะครับเบลเยียมเจอสโลวาเกียก็เป็นเกมที่ พลิกล็อกก็พอจะพูดได้ว่าเป็นเกมพลิกล็อกเกมแรกของทัวร์นาเมนต์นะครับพลิกล็อกในที่นี้ก็คือตามหน้าเสือแล้วทีมที่เหนือกว่าแพ้ทีมที่ อ่อนกว่านะครับแต่ว่าพอลงไปเล่นเนี่ยก็เห็นว่าเออสโลวาเกียก็ วางแผนรับมือได้ดีแล้วก็แล้วก็ช่วยกันเล่นได้ดีแต่เบลเยียมเขาไม่ใช่ว่าเล่นแย่นะเบลเยียมเนี่ยสร้างโอกาสได้อยู่เรื่อยๆคือจังหวะโหมบุกของเขาเนี่ยเพื่อเอาประตูเนี่ยมันก็มองเห็น ความมุ่งมั่นที่มันชัดเจนนะครับ โอกาสยิงเกมนี้สิบหกต่อสิบนะครับแล้วก็ตรงกรอบเนี่ยหกต่อสี่ก็เยอะกว่าครองบอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสถิติของเบลเยียมที่ดูดีกว่าเพียงแต่ว่า แหมความ ความผิดพลาดนิดเดียวคือไปโดนลงโทษตั้งแต่นาทีที่เจ็ดอะนะครับโดนไปเสียบอลแล้วก็โดนยิงแล้วปัดออกมาก็ ทาง อีวานชรานซ้ำเข้าไปนะครับทีนี้เวลามันเหลือในการ ในการตีเสมอแล้วก็เอาประตูแซงเนี่ยเยอะมากนะครับก็แปดสิบกว่านาทีอ่ะ แต่ เบลเยียม ทำไม่ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่โรเมลู ลูกากูน่าจะฝันร้ายนะคือด้วยเบลเยียมเนี่ยเป็นทีมที่ผม สนใจจับตามองนะครับ คือเขากำลังจะ เอ่อ เรียกว่า ส่งไม้ต่อนะครับ เรียกว่ากำลังจะอยู่ในช่วงไม่ใช่กำลังแหละ ตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเลย แล้วก็จะส่งไม้ต่อให้กับนักเตะรุ่น generation หลังนะครับ พวก generation golden generation นะครับ ยุคทองของพวกเขาเนี่ย มันน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายแล้วล่ะ ของ เอ่อ ยุคทองนี้นะครับ ในฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึงอีก สอง ปีเนี่ย โอเค นักเตะอย่างเดอบรอย อย่างลูกากูอาจจะยังเล่นอยู่ในทีมก็ได้นะครับ แต่ เขาก็จะโรยลาไปอีก สอง ปีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราได้เห็นนักเตะอย่างพวกโดกู พวกโตซา อ่ะ ทรอสซา อะไรพวกนี้ที่ขยับขึ้นมา โอเปนด้า พวกนี้นะครับ บากาโยโก้ ก็ นั่นแหละเป็นยุคยุคไป ทีนี้มันจะมีความมันมีความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นช่วงผ่องถ่าย แล้วก็เปลี่ยนโค้ช โค้ชที่เขาเลือกมาเนี่ย โดมินิโก เตเดสโกเนี่ย เอ่อ เป็นโค้ชมือดีคนหนึ่งของวงการนะครับ คือเรียกว่ารุ่นราวคราวเดียวพอฟัดพอเหวี่ยงกันกับยูเลียนนาเกลสมันของทางเยอรมันเขานะครับ ก็น่าสนใจคือในเกมเนี้ย มีนักเตะที่เล่นได้เด่นๆนะ โดกูเนี่ยเล่นได้โดดเด่น โดกูโอเปนด้าเนี่ย โอเปนด้าเนี่ยเปลี่ยนลงเปลี่ยนลงสนามมาในครึ่งหลังนะครับ นาที แปดสิบสี่ แล้ว เปลี่ยนแทนโดกูนี่แหละ สไตล์นี่ จังหวะพาบอลไปเนี่ยเรียกว่าคล้ายกันนะครับ แต่ว่าโอเปนด้าเนี่ยเขามีความเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติมากกว่านะ แต่ว่ามาก็ต้องมาเล่นด้านข้างเพื่อที่จะ เอ่อ เรียกว่าเปิดป้อนบอลให้ลูกากูนั่นแหละนะครับ ถือว่า ควบคุมสติ แล้วก็ตั้งเกมเพื่อเอาประตูตีเสมอเนี่ย ทำได้ดีนะ เห็นความมุ่งมั่น โดยเฉพาะเดอบรอยเนี่ยเห็นชัดเจนเลย เดอบรอยเนี่ยหลังจากที่ลูกากูยิง ประตูเข้าไปเนี่ยเขาแบบ รีบเข้าไปดีใจแล้วก็เอาบอลไปเขี่ยแต่ว่ามันล้ำหน้าไปก่อนนะครับ เกมเนี้ย ไฮไลท์ที่ได้เห็นนะครับ ก็คือนอกจากการเล่นแบบมีวินัยพยายามเล่นแบบมีสมาธิในการตั้งรับ ของสโลวาเกียแล้ว แล้วก็ได้เห็นความมุ่งมั่นของเบลเยียมแล้วเนี่ยก็ได้เห็น วี อาร์ นะครับ การใช้งาน วี อาร์ ที่มีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลูกยิงลูกแรกที่เข้าไป ที่ล้ำหน้าอันนี้ก็ชัดเจนเราเห็นบ่อยนะครับ ระบบ semi-auto ที่จับมีภาพกราฟิกเนี่ยมันทำให้คลายความ สงสัยข้อคำคำถามทุกอย่างมันถูกตัดทิ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นลีกใหญ่ๆหลายลีกเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีการใช้ ตอนนี้ก็มีบางลีกมีใช้บางลีกไม่มีใช้ อย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอามาใช้ในฤดูกาลหน้า มันก็มันก็จะตัดปัญหาไปนะครับ แล้วเมื่อวานนี้เราก็ยังได้เห็น คุณสมบัติอีกข้อหนึ่งนะครับ คือ ในยูโรคราวนี้เนี่ยนะครับลูกฟุตบอล ฟุตลูกฟุตบอลอ่าฟุต ฟุตบอลฟุต Fußball Liebe ภาษาเยอรมัน Fußball Liebe เนี่ย Love of Football นี่คือคำแปลนะความรักของฟุตบอลประมาณนี้ลูกฟุตบอลลูกนี้นะเขาจะมีเขามีการฝังชิปนะครับเป็นเทคโนโลยีซึ่งจริงๆก็ที่ผ่านมาก็มีนั่นแหละนะครับแต่ว่าคราวนี้ก็ มัน ยกระดับมันทันมีความทันสมัยขึ้นไปอีกนะครับเป็นครั้งแรกที่มี Connected Ball Technology นะก็ส่งข้อมูลไปยังทีมห้องของ วี อาร์ ซึ่งเมื่อวานเนี้ย จังหวะที่ลูกากูยิง ตีเสมอลูกต้องบอกว่าลูกที่สองที่เขายิงเข้าอ่ะลูกแรกที่ยิงเข้าเนี่ยโดนจับล้ำหน้าตัวเขาเองล้ำหน้าลูกที่สองเนี่ย เขายิงเข้าไม่มีการล้ำหน้าอะไรเกิดขึ้นแต่มันมีการแฮนด์บอลในจังหวะที่โอเปนด้าเนี่ย พาบอลขึ้นไปบอลบอลวางยาวมาทางปีกซ้ายเขาวิ่งโฉบไปเอาบอลตกพื้นกระดอนมาโดนมือคือจริงๆแล้วเนี่ยภาพช้านะครับผม ผมคิดว่ามันไม่มีปัญหามองจากภาพช้ามันเห็นว่าแฮนด์บอล ไม่จริงๆก็ก็ไม่แทบไม่ต้องเถียงว่าแฮนด์ไม่แฮนด์ภาพช้ามันเห็นว่าแฮนด์นะแต่เนี้ยเราจะเห็นว่ามันมี กรอบเล็กๆเป็นสัญญาณ การกระทบ ตึ๊ดๆๆขึ้นมาเนี่ยในจังหวะเดียวกับที่มือสัมผัสมันก็เป็นการ confirm ยืนยันว่าเออไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันแฮนด์จริงๆ ซึ่งตรงนี้ถามว่าช่วยได้ไหมกรณีตรงเนี้ย อาจจะไม่ถึงกับช่วยได้แต่มันแค่ยืนยันว่าเออโอเบน่าคุณแฮนด์จริงนะอ่าแต่มันจะช่วยได้แน่นอนนะครับในมุมในเหลี่ยมที่ จังหวะเดียวกันเนี่ยสมมุติว่ามุมมันบังมันโดนบังกล้องทุกตัวมันโดนบังหมดหรือว่าเห็นไม่ชัดจริงๆโดนไม่ได้ชัดขนาดนี้ปลายนิ้วสัมผัสอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเซนเซอร์เนี่ยมันทำงานมันจะเห็นนะฮะเพราะนั้นเนี่ย เอ่อ เมื่อเรา scope เข้ามานะฮะตีกรอบเข้ามาว่าจุดที่เราจะวิเคราะห์มันคือแฮนด์บอลหรือไม่แฮนด์บอลนะฮะถ้ามันไม่แฮนด์บอล ลูกนี้เป็นประตูแต่ถ้าแฮนด์บอลลูกนี้มันนำมาซึ่งการทำประตูลูกนี้จะถูกริบริบคืนนะครับ นั่นแหละเมื่อเรา scope มาว่าดูแค่แฮนด์หรือไม่แฮนด์เราก็ดูภาพช้าหลายๆมุมเท่าที่มีณเวลานั้น ถ้ามันดูไม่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 ชัดเจนพอไม่เคลียร์พอสัญญาณตรงนี้แหละเซนเซอร์เนี่ยมันจะ มันจะแน่นมันจะชัดเจนนะครับมันจะช่วยในการตัดสินใจของเราได้เพราะฉะนั้นนี่คือเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยแล้วก็ ผมคิดว่าอ่ะอาจจะรู้สึกโหดร้ายไปหน่อยกับเบลเยียมโดยเฉพาะลูกากูนะที่ยิงเข้าสองลูกแล้วไม่ได้แล้วลูกที่สองยิงเข้าสวยๆนะแต่ว่านั่นแหละมันก็กฎก็ว่ากันตามกฎนะครับเพราะฉะนั้นเบลเยียมประเดิมด้วยความพ่ายแพ้เป็นทีมใหญ่ ทีมแรกนะที่ประเดิมแล้วแพ้ทีมอื่นเนี่ยชนะหมดเลยนะถ้าถ้าว่ากันไปเนี่ย นะเยอรมันก็ชนะนะครับ อังกฤษก็ชนะฝรั่งเศสเมื่อคืนเดี๋ยวจำกำลังจะพูดถึงนะครับฝรั่งเศสก็ชนะสเปนชนะโครเอเชียเนี่ยเขาไปเจอสเปนไงก็แพ้ไปอิตาลีก็ชนะใช่ไหมก็ถือว่า มามากัน พร้อมหน้านะครับ ขาดใครไหมที่พูดไปอ่ะฮอลแลนด์นะฮอลแลนด์ก็ชนะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวก็ ก็มาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าโปรตุเกสจะชนะหรือเปล่าเป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่นะอ่ะก็การประเดิมสนามด้วยความพ่ายแพ้มัน มันอาจจะทำให้เราใจคอไม่ค่อยดีนะแต่ว่า ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่การ ตัดสิน ทัวร์นาเมนต์ของคุณนะนะครับหลายทีมเนี่ยเรียกว่าสุดท้ายทะลุไปเป็นแชมป์หรือทะลุเข้ารอบลึกๆเนี่ยมี อาร์เจนตินาปี เก้าสิบ แพ้นัดเปิดสนามก็เข้าชิงได้นะครับ หรือว่าสเปนนัดแรกก็แพ้สวิตเซอร์แลนด์ปี สองพันสิบ ทะลุไปเป็นแชมป์ได้ ไม่ต้องอื่นไกลเลยอาร์เจนตินานะครับฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดนะเปิดสนามแพ้ซาอุดิอาระเบียโอ้โหตอนนั้นถามว่า มีใครมองอาร์เจนตินาบ้าง อย่าว่าถึงเรื่องแชมป์เลยเอาตัวให้รอดจากรอบแรกก่อน สุดท้ายอาร์เจนตินาทะลุไปเป็นแชมป์เพราะฉะนั้น นัดแรกแพ้เนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณจบนะหรือว่าคุณห่วยแตกนะครับไม่ใช่นะครับก็มีการปรับเพราะฉะนั้น ถามว่าอันตรายไหมมันก็ มันก็เสี่ยงแต่มันยังไม่จบนะเหลืออีกสองเกมแล้วก็ดูจากปฏิกิริยาการตอบสนองของเบลเยียมเนี่ยผมว่า ผมมองว่าเขาก็เอาตัวเองเข้ารอบน่าจะได้นะเพียงแต่ว่าคู่ต่อสู้อีกสองทีมที่เหลือนะเบลเยียมก็ต้อง เน้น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 เต็มที่นะครับนัดต่อไปเดี๋ยวเจอโรมาเนียนะ จะโดนทีเด็ดของโรมาเนียไหมเดี๋ยวก็ต้องรอดูแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอกับเบลเยียมอ่ะขออภัยครับเจอกับยูเครนอ่ะทีนี้ผ่านไปแล้วสองคู่สุดท้ายครับ จะว่าเป็นคู่เอกของวันก็ว่าได้เพราะว่าฝรั่งเศสนะครับทีมเต็งนะเป็นเต็งสองรองจากอังกฤษหรือว่าบางสำนักก็ยกให้เป็นเต็งหนึ่งร่วมกันกับอังกฤษนะครับก็เจอกับออสเตรียนะก็ การ การจัดตัวของ ทางดีเดชองก็ถือว่าจัดเต็มนะคือนี่เป็นถ้วยเป็นรายการเป็น trophy ที่เดชองยังไม่เคยได้ในฐานะ โค้ชนะคือเขาได้แชมป์โลกสมัยเป็นนักเตะ ได้แชมป์โลกสมัยเป็นโค้ช ได้นักเตะอ่าได้ได้ แชมป์ยุโรปสมัยเป็นนักเตะนะ ปี สองพัน แต่ว่า สมัยเป็นโค้ชเนี่ยยังไม่ได้นะครับเอ่อเขาคุมทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง หลังจบ euro สองพันสิบสอง นี่แหละคุมทีมต่อจากโรลองบลองนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมแล้วเนี่ยเขาก็พาทีมชาติฝรั่งเศสตอนนี้อยู่ในตำแหน่งนานที่สุดแล้วนะสำหรับดีเจเดชองเนี่ยเป็น กุนซือทีมชาติฝรั่งเศสที่ยาวนานที่สุดแล้ว แล้วก็ฟุตบอลใหญ่ ของเขาเนี่ยผ่านมาห้าทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับฟุตบอลโลกสามครั้งยูโรสองครั้ง ก็ ยูโรเนี่ยนะครับ ก็เข้าเข้าฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ก่อนนะฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ เนี่ยก็ตกรอบ quarter final นะครับรอบรอบแปดทีมสุดท้ายมา euro สองพันสิบหก เนี่ยเล่นในบ้านตัวเองที่ฝรั่งเศสเข้าชิงชนะเลิศเจอโปรตุเกสแพ้โปรตุเกสช่วงต่อเวลานะครับได้แค่รองแชมป์ ขยับมาฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ทีนี้ทะลุถึงแชมป์โลกเลยนะครับได้เป็นแชมป์โลกได้สำเร็จแล้วก็มา euro สองพันยี่สิบ ก็คือสมัยที่แล้วนี่แหละอันนี้ก็น่าผิดหวังเพราะว่าฝรั่งเศสตกรอบสองนะครับตกแค่รอบสิบหกทีมสุดท้ายหลายคนน่ายังจำกันได้ก็คือ นำสวิตเซอร์แลนด์ สามหนึ่ง แล้วปิดเกมไม่ได้นะครับโดนไล่ตีเสมอ สามสาม สุดท้ายยื้อกันไปจบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทียิงจุดโทษ ตกรอบแพ้จุดโทษ แล้วก็ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับพาทีมเข้าชิงได้ไปป้องกันแชมป์แต่ว่าแพ้อาร์เจนตินาในการยิงจุดโทษอีกนะครับทีนี้ มาคราวนี้ก็ฝรั่งเศสก็หมายมั่นปั้นมือแหละนะครับโดยเฉพาะนอกจากเดชองแล้วเนี่ยก็คือ คีลิยันเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยที่ผ่านมาก็เป็นเป็นนักเตะกำลังสำคัญของทีมแต่ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาเป็นกัปตันทีมนะครับคือ เอ็มบัปเป้เนี่ย ได้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมต่อจากอูโกโยลิสที่เขาเลิกเล่นไป เขาก็เป็นกัปตันทีมให้ทีมชาติฝรั่งเศสในการเตะรอบคัดเลือกยูโรคราวนี้แหละเพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์เนี้ยเป็นของเขาเป็นทัวร์นาเมนต์ ที่เขานำฝรั่งเศสนำพาฝรั่งเศสเนี่ยในฐานะผู้นำจริงๆเอ็มบัปเป้นะเขาบอกว่าความรับผิดชอบของเขาก็มากขึ้นนั่นแหละนะครับแต่ว่าวิธีการเล่นเขาคงไม่เปลี่ยนหรอกแล้วก็มันมีความหมายมั่นปั้นมืออีกอย่างของเอ็มบัปเป้ก็คือ ในฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับเขา ไม่มีข้อ <laughs> ไม่มีข้อสงสัยอะไรแล้วอะนะฟุตบอลโลกเขาผ่านมาสองสมัยนะครับ สองพันสิบแปดเนี่ยเขายิงสี่ลูกนะครับยิงใส่อาร์เจนตินาสองประตูในในในรอบสองด้วยแล้วก็นัดชิงก็ยิงหนึ่งประตูใส่โครเอเชียนะครับยิงสี่ลูกสองพันสิบแปดนะเป็นแชมป์โลกสองพันยี่สิบสองกดอีกแปดลูกนะครับยิงแฮตทริกใส่อาร์เจนตินาคราวนี้เกิดขึ้นในนัดชิงเลยโอ้โห ฟุตบอลโลกยิงไปสิบสองลูกแล้วสำหรับเอ็มบัปเป้นะแต่ยูโรเนี่ย เขายังไม่ยิงประตูนะครับเพิ่งจะมีโอกาสลงสนามเตะในยูโรเนี่ยก็คือเมื่อคราวที่แล้วสองพันยี่สิบนะครับจริงๆก็ขยับมาเตะสองพันยี่สิบเอ็ดนะ ลงเล่นเนี่ย ทุกเกมยิงประตูไม่ได้ประตูคือศูนย์ที่สำคัญนะครับเกมที่ตกรอบแพ้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยิงจุดโทษแพ้เนี่ย เอ่อยิงกันห้าคนนะครับ ฝั่งละห้าเนี่ย มีเขาคนเดียวที่ยิงไม่เข้าแล้วยิงเป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับที่เหลือสวิตเซอร์แลนด์ยิงเข้าหมดห้าคน ฝรั่งเศสยิงเข้าสี่คนเขาเอามายิงเป็นคนสุดท้ายยิงไม่เข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความคาใจลึกๆอยู่แน่นอน เอ็มบัปเป้ดูเกร็งๆนะเมื่อวานเนี้ยผมเห็นว่าเขา เขามีความมุ่งมั่นมากมันมันมันอยากจะมีประตูมากช่วงต้นเกมเนี่ยมีจังหวะที่ที่เขาสามารถจ่ายให้เพื่อนได้แต่แต่เขาขอยิงเองนะมันเวลามันอาจจะยังเหลือเยอะปกติเขาเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมนะไม่เห็นแก่ตัว แต่ลูกนั้นน่ะขอยิงเองแล้วเขาก็ยิงได้ดีเป็นลูกที่แบบกระชากไปแล้วก็ยิงเสาแรกเป็นลูกเก่งของเขานั่นแหละนะแต่ลูกนั้นถ้าเลือกผ่านได้อาจจะมีโอกาส อ่า ที่มันใกล้เคียงมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับหรือจังหวะที่ได้บอลหลุด หลุดขึ้นไปจากการวางยาวของกรีซมันน่ะกลางสนามตักขึ้นไปแล้วจับบอลไม่ดีนะครับ อะไรแบบนี้หรือครึ่งหลังจังหวะหลุดเดี่ยวเลยคราวนี้ได้จังหวะใช้ความเร็วของเขากระชากตัดวิ่งตัดหน้ากองหลังแล้วก็เอาบอลไปได้ ดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตู แล้วเขาเลือกยิงเสาไกลแล้วมันออก ไม่ตรงกรอบเนี่ย คือบางทีความตั้งใจแบบมากๆมันมันเกิดให้เกิดความเกรงเหมือนกันนะครับมันไม่เป็นธรรมชาติในการจบสกอร์นะครับอนอกจากเอ็มบัปเป้นะครับฝรั่งเศสเมื่อวานก็มีอองตวนกรีซมันมีอุสมันเดมเบเล่มีมากุสตูรามนะครับเป็นตัวรุกคู่กองกลางก็เป็นเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็อาเดียงลาบิโอกองหลังก็เป็นชูสกุนเด้นะครับเตโอแองโรเดสซ้ายขวาซ้ายคู่คู่คู่เซนเตอร์ก็ใช้ดาโยอุปเมกาโนแล้วก็วิลเลียมซาลิบาผู้รักษาประตูเป็นไมค์เมนยอง ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับซึ่งคนที่เล่นได้โดดเด่นมากๆอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเอ็นโกโลกองเต้นะสามสิบสามปีแชมป์โลกเมื่อปีสองพันสิบแปดนะหกปีที่แล้วนะครับช่วงนั้นสดที่สุดเลยสด มากๆแต่ว่าสามสิบสามเขาก็ยังเล่นได้แบบโอ้โหเหมือนมี เอ่ออย่างอย่างแฟนบอลบ้านเราก็จะเรียกเขาว่าแบบมนุษย์แปดปอดบ้างสิบปอดบ้างนะครับ โอ้กองเต้ที่ไปทั่วสนามจริงๆแล้วเล่นแบบ ไม่รู้เลยว่าอายุสามสิบสามอ่ะจังหวะเข้าชิงตัดบอลเหลี่ยมบอลต่างๆเนี่ยเขายังได้นะครับ กองเต้เล่นเด่นมากนะแล้วก็อยู่ในสนามครบเก้าสิบนาทีอันนี้ในภาพรวมของเกมเนี่ยโอเคฝรั่งเศสก็ คุมเกมครองบอลนะแต่ว่าสิ่งที่น่าชื่นชมคือฝั่งออสเตรียผมคิดว่า ลาฟลังนิกเตรียมความพร้อมมาดีมากๆนะครับ ไม่รับต่ำเจอฝรั่งเศส ถ้ามันก็น่ากลัวถ้าไปเปิดพื้นที่ให้เขาใช่ไหมแต่ว่าถ้าไปรับต่ำกับเขาเนี่ย ก็โดนเขากดนะออสเตรียไม่ได้เล่นแบบนั้นเล่นแบบกล้าเล่นนะครับแต่ต้องใช้พลังเยอะหน่อยต้องขึ้นลงขึ้นลงนะแต่ว่าฝรั่งเศสจะตั้งเกมแต่ไม่ให้ไปไม่ให้ตั้งเกมง่ายๆดันขึ้นไปนะครับไม่ไม่ถึงขนาดวิ่งไล่ press แบบดุดันเพื่อเอาบอลนะ ไม่ใช่แบบไป press เพื่อเอาบอลแต่ว่าขึ้นไปกดดันไม่ให้ฝรั่งเศสตั้งเกมได้ง่ายเราจะเห็นว่าในจังหวะแบบ จังหวะที่ผ่านบอลออกมาผู้เล่นออสเตรียก็ชิง ชิงโอกาสชิงจังหวะตัดบอลได้หลายครั้งทำได้ดีนะครับแม้ว่าจะเสียประตูไปจากความแหมก็ถือว่าโชคร้ายนะครับจังหวะที่มาร์ค โวเบอร์นะสกัดเข้าประตูตัวเองมง คือเอ็มบัปเป้ลูกนั้นก็ต้องชมก็กระชากขึ้นไปถึงเส้นหลังแล้วเปิดมาแล้วบอลลูกนั้นมันสกัดยากแล้วมันโดนเหลี่ยมโชคร้ายด้วยนะครับก็เป็นประตูในนาทีสามสิบแปดฝรั่งเศสก็ได้ลูกนั้นแหละลูกเดียวเลยนะ เอ่อแล้วก็โอกาสที่เขาจะได้ลูกที่สองเนี่ย พอมันไม่ได้โอกาสชัดๆเลยนะคือของอ่ะเอ็มบัปเป้ที่มันเดี่ยวแล้วมันต้องได้ลูก สองศูนย์ เนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันคลายคลี่คลายผ่อนคลายตัวเขาเองก็จะผ่อนคลายด้วยเมื่อมันไม่ได้นำอยู่แค่ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อสู้ก็ยังไม่เสียกำลังใจมากตัวเองก็ยัง ยังยังคลายความกังวลไม่ได้นะครับ เล่นเล่นไปมีการเปลี่ยนตัวชีลูลงมาชีลูก็มีจังหวะได้ยิง โล่งๆเพื่อนตบคืนมาให้แล้วยิงไม่โดน นะ สองศูนย์ มันไม่ได้มันฝังไม่ได้ก็เลยต้องเล่นแบบกดดันแบบนี้ไปจนตลอดทั้งเกมเลยนะครับลูกยิงของชิลูเนี่ยนะครับเอ่อนาทีตอนนั้นทดเวลาแล้วล่ะเก้าสิบเจ็ดละ นะลูกนั้นถ้ายิงเข้ามันก็มันก็จบละนะครับส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยในช่วงครึ่งหลังผ่านไปสักประมาณสิบนาทีแถวๆนั้น นะแต่โอเคแหละก็ในเมื่อมันจบลงด้วยชัยชนะมันก็ลักษณะคล้ายๆกันฝรั่งเศสอังกฤษเต็งหนึ่งร่วมนะหรือว่าเต็งหนึ่งเต็งสองก็แล้วแต่เนี่ย คือจับหน่อยแต่ชนะอันเนี้ยสำคัญกว่านะครับสำคัญกว่าเรื่องฟอร์มการเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผ่านเกมแรกกันไปจนถึงตอนนี้นะครับโอเคทีมใหญ่ๆหลายทีมทำผลงานได้น่าประทับใจนะสเปนเยอรมันนี่น่าประทับใจนะอิตาลีก็เรื่อยๆมาเรียงๆของเขานะครับคู่ต่อสู้ อ่อนชั้นกว่าเยอะเขาก็เรียกว่าคุมเกมเอาสามแต้มอังกฤษนี่แฟนบอลบ่นเยอะหน่อยนะครับฝรั่งเศส เอ่อ คงไม่ถึงกับมีเสียงบ่นมากนักนะครับเพราะออสเตรียก็เล่นได้ดีนะแล้วก็ต้องลุ้นอาการของเอ็มบัปเป้ จมูก เลือดกำเดาเอ่อเลือดเลือดออกน่าจะไม่ไม่แน่ใจจมูกหักหรืออะไรอาจจะเป็นขนาดนั้นแต่ว่า ไม่น่าจะมีปัญหากับการลงสนามในในทัวร์นาเมนต์นี้นะนะครับแล้วก็ส่วนกรีซมันเขานิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรมีสองแผลเลยอะนะทั้งที่หัวเข่าแล้วก็ที่หน้าผากนะครับ ฝรั่งเศสก็ถือว่าโอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่ฟอร์มยังได้อยู่ เบลเยียมอาจจะหนักหน่อยแต่ว่ายังมองเห็นความมุ่งมั่นพยายามของนักเตะผมก็เชื่อว่าเบลเยียมก็น่าจะไปได้ต่อเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันนะครับก็เดี๋ยวจะรอดูกันสองคู่แบบเต็มๆนะอ่ะ ก็ วันนี้เจอกันเท่านี้นะครับแฟนบอลฝรั่งเศสแฟนบอลเบลเยียมใครคิดยังไงกันบ้างหรือว่าเห็นโรมาเนียแล้วโอ้โหประทับใจขนาดไหนพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับกับ เรียกว่าคลิปประจำวันวันนี้นะครับ ในช่อง Tangkui is Tangkui นะครับพรุ่งนี้ มาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.